สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ตอนนี้ยายก็จะยาแนวห้องน้ำมันรั่วนะคะ ใส่น้ำเรียบร้อยเลยนะคะ ยายจะยาแนว มันรั่วนิดนึงนะคะ FC มันไม่ได้เชิงรั่วเขาเรียกว่าอะไรนะ มันซึมใช่ไหมคะ นี่ยายก็จะนาทาไปเลยนะคะ เพราะส่วนมาก ยายจะทำเองนะคะ ไม่ค่อยได้จ้างช่างนะคะ FC ยายไม่ค่อยได้จ้างช่างนะ ยายจะทำเองตลอดเลยนะคะ ตรงไหนมันรั่วมันซึม สมร ชาแนลทำเองนะคะ นี่นะคะ มันซึมรูไหนยายไม่รู้ยายก็เลย ทำเพิ่มให้มันได้มาตรฐานที่แบบมันไม่ต้องรั่วอีกแล้วนะคะ มันก็รั่วไม่แรงนะคะ แต่ว่ายายก็อยากทำทุกซอกทุกมุม นี่นะคะ สีขาวมันหมดนะคะ ยายก็เลยใช้สีชมพูนะคะ เพราะว่ามันมีอยู่แล้วเราไม่ได้ไปซื้อเนาะ ยายไม่มีเวลาว่างไปซื้อนะคะ ยายไม่มีรถ ออกจากบ้านไปไหนไม่ได้ เพราะว่าอันนี้มันมีอยู่แล้ว แต่ไม่เป็นไรนะคะ มันแค่อยู่ตรงร่องน้ำที่มันรั่วเฉยๆ เดี๋ยวยายก็ขัดตรงนี้ออกที่มันส่วนเกินนะคะ นี่นะคะ ถ้าสมมติว่ากล้องนี้ เอ้ย ก๊อกนี้มันพังนะคะ ยายก็ทำเองนะคะ FC ยายไม่เคยจ้างใครนะ ยายจะทำเองนะคะ ซื้อมาแล้วก็เปลี่ยนเองพันเอง จะทำเองทุกอย่างเลยนะ เพราะว่ายายอยู่คนเดียวนะคะ ยายจะไม่ค่อยจ้างช่างนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ อันไหนที่ซ่อมได้ยายก็จะซ่อม คอยดูนะ ยายทำเสร็จแล้วว่าน้ำมันจะซึมไหม ถ้าไม่ซึมก็แสดงว่าใช้ได้นะคะ สีขาวมันหมดนะคะ FC มันไม่ได้เชิงแบบว่ายายไม่มีรถไปซื้อด้วยนะคะ ใช้มือนะ มันก็กัดมือเล็กน้อย แต่ว่าไม่เป็นไร มันทำไม่นานนะคะ ยายก็เลยใช้มือได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็นชั่วโมง เราทำแค่แบบว่าตรงไหนมันหลุดเราก็ใส่ไปนะคะ เราจะดูออกว่าตรงไหนมันแตก ตรงไหนน้ำมันทึบ มันจะซึมออกได้ เราก็ใส่ตรงนั้นนะคะ FC อันไหนมันซ่อมได้นะ ยายจะซ่อมเองตลอด ยายจะไม่เคยจ้างช่างนะคะ พอดีเปิดน้ำไว้ ตื่นเช้ามาน้ำมันหายไปหมด ยายก็เลยว่า โอ้ ต้องมันซึมข้างล่างหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ ยายก็เลย ถ้ามันซึมข้างบน มันจะเหลือแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้ามันซึมข้างล่าง น้ำมันแห้ง ถ้าน้ำมันแห้งแสดงว่ามันซึมข้างล่างนะคะ FC ยายก็เลย แน่ใจเลยว่ามันซึมข้างล่างนะคะ เพราะว่าน้ำข้างล่างตื่นเช้ามามันจะเหลือนิดเดียวแค่นี้นะคะ ถ้ามันซึมข้างบนมันก็จะเหลือประมาณนี้ประมาณนี้นะอย่างนี้นะคะ มันไม่ได้เหลือแค่นี้ ถ้ามันแห้งหมดก็คือว่ามันซึมข้างล่างนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวยายจะทำต่อ มันน่าจะซึมข้างล่างนะคะตี ตอนหลานยายมาตอนที่เขาร้อนมากอากาศร้อนเนาะ หลานยายมาจากกรุงเทพนะคะ เขา เข้ามานอนแช่ในอ่างนี้เลยนะ เขาบอกว่ายายร้อนมากเลยทีโอมานอนในนี้เลยนะ นี่ มันก็ได้อย่างนะ ถ้าร้อนมากก็แช่อ่างนี่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราแช่เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งเนาะ ข้างบนมันคงไม่รั่วนะคะ เพราะว่า น้ำมันจะอยู่ เป็นอยู่ข้างล่างมันหมดเลยนะคะ ถ้าน้ำมันหมดก็คือแสดงว่าข้างล่างมันรั่วนะคะ FC นะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับข้างบนเลยนะคะ มันไม่เกี่ยวกับข้างบนเลย มันจะรั่วข้างล่างเราก็ใส่แต่ข้างล่างนะคะ มันซึมตรงไหน ด้านข้างหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่ด้านข้างมันก็ไม่ใช่นะ FC เพราะว่ามันอยู่ในพื้น น้ำมันจะขังนิดๆอยู่ในพื้นนะคะ ยายก็เลยจะอุดพื้นนี่นะ เอาไว้ให้เขาแห้งตื่นเช้ามายายก็จะล้างออกนะคะ ยายก็จะขัดออก ใช้มือเลยนะ ไม่ได้ใช้ถุงมือ ไม่ได้ใช้อะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะว่ามันทำไม่นานเนาะ ยายก็เลยใช้มือนะคะ ที่จริงมันต้องใช้สีขาวนะคะ FC แต่นี่ยายไม่ได้ใช้สีขาวเพราะว่า มันไม่ได้ไปตลาดเนาะ เพราะว่าสีนี้มันมีอยู่แล้วนะคะ มันเป็นกาวแบบ เขาเรียกยาแนวกาวใช่ไหม มันมีอยู่แล้วยายก็เลยใช้สีนี้เวลามาเที่ยวหน้ายายก็ใส่สีขาวได้นะคะ อันนี้มันอาจจะเป็นเหลืองๆขาวๆก็ไม่เป็นไรนะคะ FC นะคะ เพราะยายไม่เคยจ้างช่างยายจะทำเองตลอด บ้านหลังนี้30 กว่าปีแล้วนะคะ FC นะคะ อันไหนมันเสียหายยายซ่อมเองทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีเงินจ้างช่างเนาะ ขนาดเครื่องซักผ้ายายยังซ่อมเองเลยนะคะ ยายไม่ได้ใช้อัตโนมัตินะ ยายใช้ธรรมดาเครื่องซักผ้าเพราะว่าอะไร เราอยากเปิดน้ำใส่เยอะเราก็เปิดได้ เราอยากใส่น้อยเราก็เปิดน้อยได้นะคะ ยายก็เลยต้องการแบบนั้น ถ้าอัตโนมัติก็รู้อยู่ว่าไม่ต้องมานั่งรอ ไม่ต้องมานั่ง อะไรรู้ แต่ว่าเราต้องการน้ำเยอะมันก็ไม่ได้ นี่นะคะ ยายก็ใส่ให้มันเต็ม ถ้าพรุ่งนี้ยายทำถ้ามันแห้งแล้วแบบว่าน้ำมันไม่รั่วไม่ซึม ก็แสดงว่ายายเก่งมาก อันนี้มันไม่ได้รั่วนะ แต่ยายจะแต้มไว้เฉยๆว่า ถ้ามันรั่วน้ำมันต้องอยู่แถวนี้ใช่ไหมแต่มันไม่ได้อยู่แถวนี้น้ำมันอยู่ในตูดมันหมดเลยนะตูดหมด ตูดหมดก็แสดงว่ารั่วตูดใช่ไหม ถ้าตูดเขาหมดก็แสดงว่ารั่วตูด เพราะยายไม่ค่อยได้อยู่บ้าน มันก็มีสิทธิ์ แห้งแล้งแตกเขิบได้เนาะมันน้ำมันก็เลยซึมลงข้างล่างนะคะ มันก็เลยทำให้ไม่เก็บน้ำพรุ่งนี้ยายก็จะใส่น้ำแต่สมมติว่าถ้ายายไม่อยู่ยายก็ไม่อยากเปิดน้ำไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเปิดไว้แล้วจิ้งจก หรือว่ามดเขาจะเข้ามาในห้องน้ำเรานะคะ ถ้ามีน้ำนะคะ เขามาดื่มน้ำเนาะ ยายก็เลย ถ้ายายไม่อยู่ยายจะปล่อยน้ำทิ้งหมดเลยนะคะ จะไม่หนึ่งไม่ขังยุงด้วยนะคะ ยุงก็เข้ามาไม่ได้ด้วยนะคะ ยายก็จะปล่อยหมดเลย มันไม่เข้าสีนะคะ เพราะมันเป็นสีชมพูแต่ไม่เป็นไรนะคะ รอบหน้ามาเดี๋ยวยายทำสีขาวได้นะคะ FC นะคะ ถ้าพรุ่งนี้ตื่นมา ยายล้างเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเขาไม่รั่วไม่ซึมก็แสดงว่าโอ้เยี่ยมเลย เพราะว่ายายดูสภาพแล้วเขาไม่ได้รั่วข้างๆ มันรั่วตูด ไอ้สีเหลืองๆนะมันไม่เกี่ยวอะไรนะคะ สีรอย ที่เราทำอันนี้นะคะ เพราะว่าช่างเขาทำเป็นรูใหญ่ไว้มากเลย ถ้าใส่สีขาวมันก็มองไม่เห็นนะคะที่ อันนี้ยายก็จะแปะเฉยๆนะ พรุ่งนี้ยายก็ค่อยล้างออก อุดไว้เฉยๆนะ พรุ่งนี้ยายจะขัดออกอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเปิดน้ำใส่ว่าเขาจะรั่วลงไหม ถ้าเขาไม่รั่วก็แสดงว่าเขารั่วข้างล่างนะคะ ถ้ามันรั่วแถวนี้นะคะ สมมติว่ารั่วตรงนี้นะคะ น้ำก็จะเหลือเหมือนเดิมใช่ไหมอยู่ตรงนี้โอ้มันถึงแล้วน้ำก็จะเหลือ แต่มันไม่ใช่นะคะ น้ำมันไปถึงพื้นเลย ก็แสดงว่าพื้นรั่วนะคะตี น้ำไปถึงพื้นก็แสดงว่าพื้นเขารั่ว มันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้นะคะ แต่ก่อนยายไม่เคยทำให้ดูนะคะ เพราะว่า ส่วนมากยายก็ไม่เคยถ่ายทอดให้ดูเลยนะ เวลายายทำห้องน้ำแบบนี้นะคะ ยายไม่เคยครั้งแรกเลยนะคะ ยายทำให้ดูนะคะ ส่วนมากยายไม่เคยทำนะคะ ยายคิดว่ามันงานแบบนี้ไม่น่าถ่ายทำให้ FC ดู FC คงไม่อยากดู ยายก็เลยไม่เคยถ่ายเลยนะคะ 2 ปีจะเข้า 3 ปีแล้วยายไม่เคยถ่ายให้ดูเลยนะ ยายทำมาเรื่อยๆเลยนะคะนี่ถ้ามันรั่วยายก็ทำตลอดนะคะ มันไม่ได้รั่วข้างบน ถ้ารั่วข้างบน ถ้ามันสมมติว่ากันแค่นี้น้ำมันก็อยู่แค่นี้ใช่ไหมถ้ามันรั่วรอยนี้ แต่นี่พื้นมันไปถึงพื้นเลยก็แสดงว่ามันรั่วข้างล่าง ตอนนี้ยายก็ใส่เต็มแล้วนะคะ FC นะคะไม่ต้องห่วงนะคะ เต็มเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ยายจะคอยดูว่าพรุ่งนี้เขาจะรั่วตรงไหนยายจะล้างแล้วก็เปิดน้ำใส่อีกทีหนึ่งนะคะ อยากรู้เหมือนกันว่าเขาซึมตรงไหน โอ้ยเดี๋ยวมันจะกัดมือยายแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยายจบแค่นี้นะคะ